ครับผม ไม่ยำ
ของเสียงมันเสียง
ตุ่มกุ้ง ใจ
แล้วใส่กับ
ไปซีดปากกานะ โอ้กุ้งเลย ถือไงปะ
อืม
อุ้ย กุ้งครับ
เขาลองเดียวเนาะ สูง
ของเดียวปะนะ
มันใส่เดือดขวด มันใส่ขอนแข็งเนาะ
โอ้เขาเจ้าไถออกเลยนะนี่เราอยากเฮ็ดเถียงนางสิเลยนี่
พวกกูที่เฮ็ดนี่
ว้า หาซื้อ
อยาก ไม่ทับถึงว่า
หา
ต่างทางคน ทุกต่างทาง
เออ ลมทับเลื่อนวะ
อืม
เฮ้ยบ่
ต้องใส่แซ่ บ่แซ่ก็ได้ว่ามัน มื้อแลงนี่ใส่ตะเวนนี่เขา สวดจน ที่มันติดจนตรงใส่มันที่
ได้บ่บางร้านวันหนึ่ง
ว่า โอ้ยใส่
ไม่เดินอยู่นี่กับปลาคอมันสวบไปแล้วมันก็กัดแล้วมันก็โดดหนีไหม
นั่นน่ะบางนี่ใส่ไป ก็พอสวดอยู่ที่
แม่น มันตัวใหญ่ดอก
มันขาดเบิด นั่น
บรรยากาศครับ เขาบ่ นี่ยามบางรัน
เขาแล้ว
เขาบ่เอาเงี้ยยังใส่ดูนี่
ใส่ กี่กระเดียน
โอ้ย
ใส่บางสิแจ้งยังว่ากูใส่ไว้ซื้อ
เออเกี่ยงไว้เถอะวะเนาะ